เมื่อหลายพันปีก่อนในยุคที่ทั้งสามโลกแดนสวรรค์โลกมนุษย์ และนครบาดาลยังสื่อสารถึงกันได้ โดยไร้อาณาเขตขวางกั้นมนุษย์มีจิตใจที่ละเอียดอ่อนบริสุทธิ์ และมีคุณธรรมมนุษย์และพญานาคเป็นมิตรกัน และสามารถติดต่อสื่อสารกันอย่างไร้พรมแดน นครบาดาลเป็นอาณาจักรใต้พิภพที่รุ่งเรือง เป็นผู้เฝ้ารักษาสมดุลแห่ง าวนาเคียงข้างพญานาคศรัทธาเป็นสิ่งเชื่อมโยงทั้งสองเผ่าพันธุ์ไว้ด้วยกัน ทุกวันพระพญาดำแสนจะขึ้นสู่โลกมนุษย์ เพื่อฟังธรรม จากพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์ยุคนั้นเป็นยุคทองแห่งธรรม มนุษย์มีญาณสัมผัสที่ลึกซึ้งต่อสัจธรรม และโลกเบื้องบนพระนางแก้วมัลธิรานาคินี ผู้หลงรักเจ้าแห่งนาคานางแอบเฝ้ามองท่าน ทุกครั้งที่ท่านขึ้นมายังวิหารเยาว์วัยแห่งนาคีทำให้นางมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความใฝ่ฝัน แม้นางรู้ดีว่าเป็นเพียงเงาแต่หัวใจของนางกลับไม่อาจต้านทาน นักรบแห่งบาดาล ผู้สง่างามยิ่งกว่าดวงจันทร์ ย่อมเป็นที่ต้องตาของสตรีทั่วล่าศิลาหัวใจพญานาค คือหินหัวใจแห่งพลัง อันเป็นศูนย์กลางระหว่างสองเผ่าพันธุ์ มนุษย์และพญานาค เป็นที่สะสมพลังแห่งศรัทธาบารมี และญาณของบรรดาพญานาค ผู้ปกปักนครบาดาล ตำนานกล่าวไว้ว่า เมื่อผู้คนสวดภาวนาในวิหารแห่งนี้ พลังจิตของพวกเขาจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเหล่าเทพนาค ส่งผลให้เกิดมหาอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ค้ำจุนโลกทั้งสาม กาลาสูรพ่อมดเฒ่า ทมิฬ อดีตผู้ทรงศีล ผู้มีความโลภเขาหลงไหลในอำนาจมืด เขาเลือกเดินทางสายมาร คืนหนึ่ง กาลาสูรร่ายมนต์ดำสะกดเหล่านาคาผู้พิทักษ์วิหารด้วยอาคมอันแข็งแกร่งของเขา พญานาคที่เฝ้าวิหารถูกตรึงด้วยบ่วงเวทแห่งความมืดณเวลานั้น พระนางแก้วเมาทิรากำลังนั่งมองจันทร์ริมสระสุวรรณธารา ดวงใจของนางเต็มไปด้วยความถวิลหาพญาดำแสน แต่ทันใดนั้น นางเกิดลางสังหรณ์ประหลาดจึงรีบรุดกลับไปยังวิหาร แล้วพบว่าม่านอาคมปกคลุมทั่วบริเวณ กาลาสูรกำลังช่วงชิงศิลาหัวใจพญานาค นางไม่รีรอ พุ่งตรงเข้าห้ามทันที พ่อมดเฒ่าร่ายมนต์อาคมของเขาแผ่ซ่านออกเป็นบ่วงนาคบาศรัดพระนางแก้วเมาทิราอย่างแน่นหนา นางพยายามดิ้นรน แต่ด้วยกำลังของนางมิอาจต่อต้านเวทมนต์ดำแห่งพ่อมดได้ กาลาสูรร่ายมนต์เปลวไฟใส่นาง จงมอดไหม้ไปพร้อมศรัทธาของเจ้าเถิด เปลวเพลิงแห่งนรกแผ่เผาร่างของนาคีน้อย นางกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ดวงจิตสุดท้าย พุ่งกระแสสู่พญาดำแสนในทันที เสียงของพระนางก้องสะท้อนในจิต พญาดำแสนรู้สึกถึงพยันตรายเขารีบตรงมาที่วิหารพญานาคดำ พบพ่อมดเฒ่ากระทำการชั่วร้าย จึงกระโจนเข้าต่อสู้อย่างดุเดือด กำลังของพญานาคยอดนักรบแข็งแกร่งเกินกว่าผู้ใดจะทัดทานได้ พ่อมดกาลาสูรถูกปราบให้มอดไหม้ไปในบัดดลพญาดำแสน เข้าประคองร่างของนางที่กำลังจะแตกสลาย เหตุใดเจ้าจึงใช้ร่างของเจ้าเพื่อดวงใจของข้า เหตุใดเจ้าจึงใช้ชีวิตของเจ้าปกป้องดวงใจของข้า พระนางแก้วเมาทิรามองพญาดำแสนด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสุข แม้ต้องตายในอ้อมกอดนี้ข้าก็ไม่เสียใจเลย ร่างของนางเริ่มกลายเป็นละอองแสงก่อนจะจางหายไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มสุดท้าย พญาดำแสนกล่าวว่า ไม่ว่าเจ้าจะเกิดเป็นนาคหรือเกิดเป็นมนุษย์ หรืออยู่ในภพภูมิใดข้าจะคอยปกป้องเจ้าเสมอนาคีน้อยของข้า